สวัสดีครับผมมาร์ทมาโชว์ครับวันนี้อยู่กับน้อง
เอมมี่ค่ะ
อีกแล้วฮะเราออกมาถ่ายรูปกันนอกสถานที่แบบนี้อีกแล้วนะ แน่นอนมากับฟูจิตัวใหม่ฮะ X ร้อย Mark หก ของเขานั่นเองนะ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่เด็ดกว่าตัวเก่ายังไงฮะวันนี้เราไปดูกันครับ รู้ไหมทำไมเอมมี่วันนี้พี่ถึงต้องมาลองตัวนี้นะ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าปกติกล้องออกมาเยอะแยะมากมายนะพี่ไม่ตื่นเต้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันตื่นเต้น เพราะว่ามันถูกจริตกับพี่มาก เพราะว่ามันเป็นกล้องเหมือนแบบ compact พกพาง่ายใช่ไหมแล้วเราแบบโอ้โหแบบไม่อยากจะพกเยอะแยะอะไรแบบเนี้ย เพราะนั้นตัวนี้คือแบบมันเล็กแล้วก็เบามาก เรื่องแรกเลยที่เป็นเรื่องใหม่แล้วก็อยากจะพูดเลยนะ คือเรื่องของเซนเซอร์กับ processor ของเขาตัวนี้เป็นตัว ห้า ทั้งคู่แล้วนะสำหรับตัว X ร้อยหก ตัวนี้นะ คือมันเป็นตัวใหม่แล้วก็เซนเซอร์เนี่ยมันเป็นแทบจะตัวเดียวกับ เอ็กซ์ ที ห้า เลย สี่สิบ ล้านพิกเซลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามา crop แบบสบายๆเลยครับ อย่างตอนเนี้ยเอมี่อยู่ข้างหลังผมนะ แล้วก็ผมกำลังจะถ่ายใช่ไหมอย่างเลนส์ที่เขาให้มาคือ ยี่สิบสาม มิล ถ้าเทียบเท่ากับแบบ full frame สามสิบห้า มันก็คือประมาณ สามสิบห้า มิลใช่ไหมมันก็จะประมาณแบบกว้างๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราอยากได้ซูมเข้าไปเลยแล้วแบบโอเค ตรงนี้มันเป็นถนนแล้วมีรถวิ่งผ่านอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็ช่วยได้คือซูมได้ สาม ระดับนะ แล้วก็ระดับที่เล็กที่สุดเนี่ยก็คือซูมเข้าไป สาม ระดับเนี่ย ระดับที่มัน tele ที่สุดเนี่ยมันก็ยังได้จำนวนพิกเซลที่เยอะอยู่นั่นเองครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวนี้เลยนะ คือเลนส์เขาปรับปรุงมาใหม่นะ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คือ ยี่สิบสาม เอฟ สอง เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าฟูจิเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่มคุณภาพเลนส์มาดีขึ้นนะ โดยการใส่ aspherical มาชิ้นหนึ่งทำให้แบบเวลาถ่ายมุมกว้างๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะถือว่าคมแบบว่าเยอะมากนะ รายละเอียดได้มาเต็มมากนะ โดยเฉพาะเวลาที่ผมถ่ายอะไรที่แบบ detail เยอะๆแบบพวกกำแพงอะไรแบบนี้นะรู้สึกว่า detail เนี่ยมันดีมากนะกำลังแยกต่างๆ contrast ต่างๆ คือดีมาก แล้วก็รวมถึงเวลาที่เราถ่ายกว้างๆด้วยนะ คือความคมที่มุมต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะ เพราะว่าตัวนี้เลนส์เขาปรับปรุงมาใหม่นะ รวมถึงว่าเมื่อกี้เนี่ยเราถ่ายแบบว่าย้อนแสงแดดแรงมากนะ คือ speed มันก็เหมือนแบบจะอั้นใช่ไหมประมาณแบบเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยฟูจิเขาแก้ปัญหาโดยการที่เราเอ้ยไม่ต้องไปใช้แบบว่าเพิ่มเปลี่ยนเป็น electronic shutter เพิ่ม speed เนี่ยมันเพิ่มได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าให้สะดวกกว่านั้นนะ คือ เอ็น ดี filter ที่เขาให้มาด้วยนะ คือผมเนี่ยกดตรงนี้นะเป็น custom ปุ่มนะ แล้วก็เป็น เอ็น ดี filter ไว้เลยนะ เพราะว่าใช้บ่อยมาก เพราะแดดเยอะเนี่ยเรากดตรงนี้ทีหนึ่งนะ มันจะเหมือนใส่ เอ็น ดี filter เข้ามาในเลนส์เลย เป็น เอ็น ดี filter จริงๆ ที่แบบว่าค่อนข้างจะ big stopper เหมือนกันนะ คือ มืดไปเยอะเลยแหละ แล้วเราก็สามารถลด speed ลงมาได้อะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือรู้สึกว่าจอมันอะแบบคือเราเวลาเราถ่ายต่ำๆใช่ไหมคือจอแบบออกมาแบบง่ายมากแล้วเราก็ถือแบบถือระดับเอวระดับแถวแถวท้องเราได้เลยอะไม่ต้องยกกล้องขึ้นมาเวลาที่เราไปถ่ายแบบ street หรือแบบถ่ายคนที่แบบเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ยเรามันจะดูไม่เหมือนถ่ายภาพมากนึกออกป่ะเราจะเหมือนแบบว่าถือระดับนี้แล้วก็กางจอออกมาแล้วก็ถ่ายได้ซึ่งแบบว่าจอกางออกมาแบบเนี้ยคือถามว่าเฮ้ยมันมัน ชอบไหมส่วนตัวผมนะผมได้หมดคือจอที่มันจะกางออกมาหรือว่าจะพับออกมาด้านข้างแบบทิ้วออกมาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันเน้นถ่ายภาพนิ่งเป็นหลักก่อนเวลาเรางัดปุ๊บแล้วเรางัดอย่างนี้ออกมาเลยแล้วเรายกเลยหรือว่าเราถ่ายงัดออกมาแล้วเราก้มเลยอย่างเงี้ยมันก็สะดวกดีสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนะแต่ว่าวิดีโอหลายคนชอบเอาออกมาเพราะว่ามันถือว่าเฮ้ยมีการจับแล้วก็มีการแบบว่าหน่วงตรงนี้ได้ทำให้เหมือนแบบว่ามันมีตัวจับยึดที่มันกว้างขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าตัวนี้สำหรับผมนะถ่ายภาพนิ่งคือคุ้มแล้วแต่ว่าวิดีโอก็เก่งมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นจอแบบนี้เนี่ยแล้วแต่ใครชอบเลยครับ เห็นอะไรที่มันเป็นสีสันแบบนี้ผมอยากจะพูดถึงฟิล์ม simulation ของ Fuji ซึ่งมันเป็นจุดแข็งของเขาเลยนะใครที่เป็นแบบว่าแนวถ่ายแบบสีฟิล์มอะไรแบบนี้อย่างเช่นชื่อฟิล์มแต่ละอันของเขาใช่ไหมหลายคนที่ใช้ Fuji รู้อยู่แล้วนะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบว่า character ของฟิล์มที่มันได้จริงๆตอนที่เป็นแบบม้วนฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น Provia Velvia ก็จะเป็นแบบว่าสีเข้มๆขึ้นมาใช่ไหมสีอิ่มๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ที่เขาเน้นเลยก็คือ Rera แปดนะตัวใหม่ของเขาซึ่งมันอยู่ในแบบ จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสอง นะที่แบบมีให้ใช้ใช่ป่ะแต่ว่าแต่ตัวนี้ก็มีให้ใช้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวก็จะทยอยอัปเดตเฟิร์มแวร์แหละว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเราได้มาแล้วนะเพราะนั้นน่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่าว่า Provia Velvia Rera แปดอะไรแบบเนี้ย Classic Chrome ต่างๆเนี่ยมันจะต่างกันยังไงครับ ต้องบอกว่า Fuji X หนึ่งร้อยหก ตัวนี้นะโอ้โห ต้องเรียกว่าจัดเต็มนะ ทั้งเซ็นเซอร์ใหม่ ทั้งเลนส์ที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ที่ควรจะมีทั้งกันสั่นจอทุกอย่างเนี่ย เรียกว่ามันเป็นกล้อง compact premium ที่แบบว่าตัวเดียวเลยนะ ที่มันแบบมีฟังก์ชันครบขนาดนี้นะ แน่นอนราคาหลายคนบ่นว่ามันอาจจะสูงไปนิดนึงนะ ประมาณแบบว่า หกหมื่น อะไรแบบนี้เลยนะ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ได้ติดเรื่องเงินนะ หกหมื่น ไม่ใช่ปัญหา คุณได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ความอาร์ตทั้งสีครบในตัวนี้เลยฮะ อยากรู้เพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับ X หนึ่งร้อยหก ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวจัดเต็มอีกทีนะ เรื่องสเปคต่างๆของเขาฮะ วันนี้มาลองถ่ายให้ดูก่อนครับ
แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์ออกมาถ่ายรูปข้างนอกกันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง FOTOFILE ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ใน VlogHappened ครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Yeah.